พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาประธานในพิธีวันนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา คณะรัฐมนตรี ท่านผู้แทนจากประเทศอินโดนีเซีย เองนะคะเป็นลูกหลานของ OTOP ด้วยนะคะ
OTOP to AEC มรดกของแผ่นดินจากท้องถิ่นสู่สากลในวันนี้โดยตรง โดยมอบหมายให้ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ
ประยุทธ์ จันทร์โอชาค่ะ พร้อมกันนี้กราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีร่วมทำพิธีเปิดบนเวทีด้วย
กราบเรียนท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับรัฐมนตรี อะไรเยอะแยะ พมยุติธรรมสุขได้มาขายของได้มาซื้อของ ผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะวันหน้ามันจะมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อเพราะว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆไงก็ทุกคนก็อยากขายของ อย่าลืมว่าการขายของมันก็เป็นสิ่งที่ดีการพัฒนานวัตกรรมสิ่งใหม่ๆเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดเลยทำให้ชุมชนดีขึ้นนะครับ
สอง สาม สี่ ห้า
อันนี้ค่ะภูมิเตียนกี่กี่นิ้ว ค่ะมังคุดนะคะกี่ร้อยนิ้วที่รอยต่อ ค่ะพูดเป็นปีพิเศษเลยนะคะ มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในประเทศ
ใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ค่ะ
เลือกนะนิดหน่อยครับ
เราได้ที่ได้รางวัลชนะเลิศเรามาพัฒนาเราพัฒนา
ได้ได้ ให้รับตียังไง
<laughs>
ท่านนายกทานกล้วยค่ะทานกล้วยค่ะ
ขายอะไรจ๊ะ แล้วขายได้ฮะ
ขายได้ค่ะท่านนายก
ไม่ตีกับร้านเมื่อกี้นะ
อ่าที่เจอกันแม่สอดค่ะ
อ๋อแม่สอดเนี่ย
ค่ะท่านนายก
แล้วมัน
ทานกล้วยไข่
แม่สอด
อะไรนะ ไปที่แม่สอดค่ะ ท่านนายกทานกล้วยค่ะ
กล้วยเนี่ยเหรอ
ค่ะทานกล้วยค่ะกระยาสารทท่านนายกค่ะ
แล้วทานกล้วยมันเกี่ยวกับอะไรทานกันอ๋อไม่ใช่ทานไก่เนี่ยเหรอ
จะได้ราบรื่น ค่ะ
ทำไมต้องทานสีดำหรือสีนี้
สีดำสีดำอร่อยค่ะวันนี้สีดำอร่อย
เหรอ
ค่ะ
เชื่อเหรอ
ค่ะ
มันเล็กเหรอ นั่นไม่กินอะไร
กินขิงค่ะไม่ให้เอด
อะไร
ไม่ให้ท้องอืด ค่ะขิงค่ะสมุนไพร ไม่ให้อืดค่ะ
เหรอ
ไม่ให้ท้องอืด
แล้วคนเขารับได้เหรอ คนเขารับกินนี่เหรอ
รับค่ะ ชอบก็ชอบค่ะสมุนไพร มะม่วงกวนก็มีนะคะท่านนายกค่ะขอบคุณค่ะ ทั้งนั้นเลยค่ะ
นะ
พวกนี้ อันสีดำอร่อยนะสีดำ
วันนี้ก็มีขิงเหรอ
มีฮะ กล้วยชิมได้อันนั้นส้มลิ้มค่ะส้มลิ้มเมืองตากส้มลิ้มเมืองตากค่ะ
บริษัทเราไปไหนพี่จ่าเลย เนี่ยเราเลิกทำบริษัทเอง
เนื้อจะแพงมากค่ะแล้วมัน น้ำหนักมันหา หยุดทำก็เลยมาทำของ
นี่ตีอยู่นี่